โอเคครับ เอ่อชื่อชื่ออะไรครับเจ๊
อ่าชื่ออรวรรณ
เอ่อ
เจริญ
ครับใช้สบู่นำ้ผึ้งนี้มานานยังครับ
ใช้มานานหลายปีแล้ว
กี่กี่ปีฮะ
ประมาณโอ้เกือบสิบปีแล้ว
อ๋อเกือบสิบปีตั้งแต่ขายแรกๆเลยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ใช้แล้วรู้สึกหน้าเกลี้ยงแล้วก็
ครับ
แบบเหงื่อเหงื่ออะไรไม่มีอะแล้วก็แล้วมันนุ่ม
ครับ
ค่ะนุ่ม
เอ่ออายุประมาณเท่าไหร่นะฮะ
เอาตอนนี้ประมาณหกสิบกว่าแล้วค่ะ
อ๋อแต่หน้าก็ใสแจ๋วเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อแล้วก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาใบหน้าอะไรไหมครับ
ไม่มีอะ
ไม่มีแต่ว่าใช้แล้วดี
แต่ใช้แล้วดีถูกใจแล้วก็ถ้าเหงื่ออะไรเงี้ยออกหมด
ถ้าถ้าใช้ ครับ
ค่ะ
ถ้าใช้ตัวอื่นแล้วเป็นไงครับผม
ตัวอื่นใช้แล้วมันมันถูมันมันมันไม่เกลี้ยงอ่ะเหมือนกับไม่ค่อยสะอาด
ครับไม่สะอาดใช่ไหมฮะ
อ่านี่ถูแล้วสะอาด
ครับ ถูแล้วรู้แล้วเอ่อรู้สึกยังไงบ้างครับเวลา
มันมันสะอาดมันหมดจดดีอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลากลับมาบ้านก็จะมาซื้อที่นี่ประจำ
อ๋อครับผมอ่าฮะซื้อทีเยอะไหมฮะ
ค่ะ ซื้อทีเยอะฮะ
ครับ
ปีละครึ่งโหลครึ่งโหลอย่างเงี้ยประมาณ
อ่าฮะอ๋อครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ